ไข่ดาวครับ ฮะ
เมนู บักเอือซั่นดอกนี่ เมนูหยังนี่
ผัดปลากระป๋องใบโหระพา
เนี่ย
ดาวไข่ก่อนครับ ดาวจัก 30% ที่ได้ไม่ต้องหาคนค้ำ แล้วก็ค่อยๆ ผ่อนเดือนละ 1,000 เด้อครับ ปลากระป๋องครับ ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ ใบโหระพาครับ ไข่ดาวครับ ฮะ
เมนู บักเอือซั่นดอกนี่ เมนูหยังนี่
ผัดปลากระป๋องใบโหระพา
เนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้มีเมนู ผัดปลากระป๋องใบโหระพาไข่ดาวครับ ปลากระป๋องตัวใหญ่เลยเนี่ย เดี๋ยวตักน้ำราดจักหน่อย ได้การครับ ลองไข่ดาวครับ ไข่ดาวคลุกผัดปลากระป๋อง
นอนต้องปัดดอก นอนออกค่ำแล้ว เขาก็บ่ปัดยังไม่ได้
ได้การครับเมนูนี้ วันนี้ก็ไม่มีน้ำเก๊กฮวยเช่นเคยครับ ไอ้คลิปที่แล้วที่กินน้ำเก๊กฮวยนั่น จนถึงวันนี้แฟนผมยังบ่นไม่ละเลยครับ หมดวัน ไข่ดาวครับ บวกกับเนื้อปลากระป๋อง อื้อหือ ได้การครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมดาด้วยครับ สวัสดีครับ